ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับได้เดินทางมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือเหรียญที่ผมการันตีว่าสวยทุกเนื้อแม้กระทั่งเนื้อทองแดง นี่คือเจริญพรล่างหลวงพ่อยูร สคารโว วัดพนมเศษเหนือ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์นะฮะสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองปากน้ำโพ ที่มือปราบขุนดงอย่างพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรอาราธนาวัตถุมงคลของหลวงพ่อยูรติดตัวตลอดทุกครั้งที่มีการออกรบทัพจับศึกนะออกปราบผู้ร้ายออกจับโจรนะท่านมือปราบขุนดงนะท่านพลตำรวจโทเรวัตท่านจะศรัทธาแล้วก็อาราธนาวัตถุมงคลของหลวงพ่อยูรติดตัวตลอดนะท่านบอกว่ามีไว้อุ่นใจนะปลอดภัยอย่างแน่นอน นี่คือหลวงพ่อยูร สคารโวนะครับ วันนี้นะครับผมได้มาจำนวน1ลังนะครับ1ลัง100รุ่นนี้นะครับนี่สติกเกอร์ป๋องสุพรรณการันตี ACI การันตีนะครับลงยาโดยช่างสาวสมงคลศิลป์จัดสร้างโดยคนไก่นะครับ รุ่นนี้รายการลุ้นนะครับในลัง100ลุ้น ยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะแม้กระทั่งรายการแถมยกลังนะรายการแถมยกลังมี2เหรียญนะครับ ก็จะมีอาปาก้าฝังพลอยแล้วก็ เนื้อชนวนแช่น้ำมนต์เดี๋ยวขออนุญาตตัดลังให้ท่านชมกันเลยนะครับ ขออนุญาตตัดซีลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคละเนื้อนะครับ ท่านชมนะครับ พระเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ สดๆร้อนๆนะครับนะเพิ่งปลุกเสกไปนะเมื่อ วันสองวันที่ผ่านมานะครับอ่ะ นี่เลยนะครับ สมนาคุณมี2องค์นะนี่นะครับ สมนาคุณยกลังครับเดี๋ยวขออนุญาต เช็คก่อนนะครับ รายการสมนาคุณนะครับ ว่าตรงตามที่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ นี่คือ นี่ เหรียญทองแดงแช่น้ำมนต์นะครับ ต่อโค้ดแล้วก็เป็นหลังลายเซ็นหลวงพ่อด้วยนะนี่ เห็นไหมหลังลายเซ็นหลวงพ่อครับแช่น้ำมนต์ครับ โอ้โหทองแดงสวยมากครับพี่น้องครับดูฮะ นี่ครับ นะเปิดไว้เบาๆครับ500 บาทท่านไหนอยากได้ปิดมาแสดงว่านี่คืออัลปาก้าฝังพลอยนะครับอัลปาก้าฝังพลอยมีคนจองแล้วขออนุญาตเก็บไว้เขาก่อนนะครับ อ่ะมาดูรายการลุ้นของเรานะครับรายการลุ้นนะครับ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินมาเนาะอ่ะโอเคนะครับ ชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนแรงนะอย่างมากครับสำหรับหลวงพ่อยูรสคารโวนะครับ นี่นะฮะนี่ที่กล่องก็จะมีประวัติของท่านด้วยนะด้านหลังกล่อง เห็นไหมครับนี่นะครับโอเคนะครับ ขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ ในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ ผมไม่มีรายการซึ่งเป็นรายการลุ้นเนี่ยนะไม่มีรายการว่างที่จะแกะให้ชมได้นะครับ เพราะว่ารายการลุ้นนั้นมีคนจับจองหมดแล้วนะครับ วัตถุมงคลสวยๆครับ ที่สวยแม้กระทั่งเนื้อทองแดงผมเห็นครั้งแรกที่ผมแบบประทับใจเลยนะครับ คุณป๋องสุพรรณเป็นคนออกแบบเองครับ แกะบล็อกโดยช่างวอนสุพรรณนะครับ ลงยาโดยทีมงานของช่างสาวสมงคลศิลป์นะครับการันตีว่าสวยทุกเนื้อไม่ว่าท่านจะแกะได้เนื้อไหนก็สวยครับพระรุ่นนี้แกะบล็อกได้คมหน้านี่ตึงเป๊ะนะครับ เหมือนมากนะฮะครับหลวงพ่อยูรครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะในตำนานหลวงพ่อยูรนี่มีเรื่องเล่ากันเยอะนะครับ ท่านนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดังในอำเภอท่าตะโกมานานแล้วนะชาวท่าตะโกรู้จักดีนะท่านพระครูประยูรนะครับครับปัจจุบันท่านสิริอายุ 82 ปี 61 พรรษานะครับเดี๋ยวผมไม่มีรายการที่จะแกะให้ชมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number นะครับ1ถึง100สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับ1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตนะทำการหยิบสุ่มนะครับ ส่งให้ท่านเลยนะครับนะวันนี้นะครับ จัดส่งวันนี้นะครับ จัดส่งไปรษณีย์ไทยนะครับนะวันนี้วันที่ 21 ตุลาคมนะส่งวันนี้ 22 23 24 ไม่เกิน 24 ตุลาคมนะครับทุกท่านน่าจะได้รับพัสดุกันโดยพร้อมเพรียงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ชมเหลืออยู่หนึ่งรายการซึ่งเป็นรายการสมนาคุณที่2นะครับ นี่คือรายการนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมเพราะว่ารายการอื่นมันไม่มีให้ชมแล้วนะครับ เนื่องจากว่า อันนี้เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะนี่เห็นไหมเนื้อทองแดงผิวไฟแช่น้ำมนต์ ตอก โค้ดหลังลายเซ็นจัดสร้าง39เหรียญอันนี้มีแค่39เหรียญบนโลกใบนี้ครับ สำหรับรายการนี้ชนวนแช่น้ำมนต์ทองแดงผิวไฟแช่น้ำมนต์ขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านดูว่านะครับเหรียญที่สวยแม้กระทั่งเนื้อทองแดง เป็นอย่างไรครับนะ สวยทุกเนื้อเหรียญรุ่นนี้คมมากครับบอกได้ตามตรงเลยนะเรียนตามตรงเลยนะครับขออนุญาตตัดออกมาให้ชมกันนะครับโอ้โหเหรียญแบบเปียกเลยนะ คือแช่น้ำมนต์นะมาแบบ เปียกๆเลยนะครับนะ นี่นะลูกค้านะ โอ้โหดูหน้าหลวงพ่อยูรครับ ดูหน้าฮะ หน้านี่นูนออกมาเลยเห็นไหม สวยจัดครับดู โอ้โหหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมครับ รายการนี้ต่อโค้ดรวมฮะโอ้หลายโค้ดเลยฮะนี่ เหรียญแช่น้ำมนต์เห็นไหม กี่คน1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ด้านหน้าตอก8โค้ดครับ ด้านหลังก็เป็นหลังลายเซ็นหลวงพ่อครับนี่นะ รายการพิเศษนะมีแค่39เหรียญบนโลกใบนี้ครับ โอ้เลขหนึ่งฮะโอ้โหลูกค้าดู แม่เจ้าเลขหนึ่งตัวเดียวครับ รายการนี้ สวยไหมฮะดูครับ เลขหนึ่งตัวเดียวครับอยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ตูมตามครับ รายการนี้เดี๋ยวเอาไปลงประมูลในกลุ่มดีกว่านะผมว่าไม่ต่ำกว่า 3-4 พันได้แน่นอนครับรายการนี้ ชนวนแช่น้ำมนต์ครับเลขหนึ่งด้วยครับ ท่านไหนอยากได้ขอที่ 1,000 บาทนะเปิดไว้ 1,000 บาทนะครับไม่มีใครรับไม่เป็นไรนะขออนุญาตเก็บไว้เดี๋ยวไปประมูลในกลุ่ม หลวงพ่อยูรนะ ไม่ต่ำกว่า 2-3 พันนะท่านไหนอยากได้เอาไป 1,000 บาทรายการนี้นะเป็นเหรียญที่สร้างแค่39เหรียญเท่านั้นนะเหรียญทองแดงผิวไฟแช่น้ำมนต์นะครับด้านหน้าต่อโค้ดนะต่อโค้ด8โค้ดเลยครับด้านหน้าตอก8โค้ด นี่ด้านหลังเลขหนึ่งชัดเจนนะ เลขหนึ่งชัดเจนหลังลายเซ็นหลวงพ่อครับนะ โหสุดพิเศษครับรายการนี้ สวยสุดนะเดี๋ยวเอาไปเลี่ยมไว้เลยครับรายการนี้ สวยจัดอ่ะเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับดูครับดูหน้าหลวงพ่อครับดู ให้ทุกท่านดูสวยไหม โหเหรียญแบบอาจารย์ป๋องสุพรรณแกออกแบบได้ดีสวยมากนะครับ ขอ 1,000 บาทครับงามๆท่านไหนรับปิดมานะเลขหนึ่งตัวเดียวชัดเจนเห็นไหมฮะ ชัดเจนนะเลขหนึ่งตัวเดียวนะตอก8โค้ดเลขหนึ่งตัวเดียวนะครับสร้างแค่39เหรียญบนโลกใบนี้ครับรายการพิเศษครับนะเห็นไหม หลังลายเซ็นหลวงพ่อยูรครับ รายการนี้ท่านไหนรับปิดเข้ามานะครับ ถ้าไม่รับไม่เป็นไรเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ เดี๋ยวเอาไปลงประมูล ประมูลในกลุ่มหลวงพ่อยูรนี่ไม่ต่ำกว่า 3,000 แล้วครับรายการนี้นะ นี่เลข 1ตัวเดียวครับ สวยมากนะครับนี่ เห็นนะเดี๋ยวขออนุญาต ส่องความสวยท่านชมนะครับ พระสวยมากครับพูดได้คำเดียวครับ โอ้โหดูหน้าหลวงพ่อ ก็ดูครับ แววตานี่แบบสวยจริงๆฮะดู หน้าหลวงพ่อครับ เหมือนคนนะเหมือนคนจริงๆดูแววตาท่านเห็นดูแววตาไหม เหมือนมาก ดูฮะ ผมชอบแววตามากเลย ดูปากเปิดจมูกนี่เหมือนคนจริงๆฮะดู หน้านี่ตึงเปี้ยเลย ดูครับ หลวงพ่อยูรสคารโว นะสวยมากครับ ครับ สวยจัดเลยฮะ หลังลายเซ็นครับ เนี่ยเลข 1ตัวเดียวชัดเจนเลยครับนี่ เจริญพรล่างนี่คือลายเซ็นหลวงพ่อนะครับที่ท่านเซ็นให้ว่าเจริญพรล่างครับ ต่อโค้ดนะครับ รายการนี้คือเนื้อทองแดง ผิวไฟนะครับ ตอก8โค้ดนะครับตอกโค้ดด้านหน้า8โค้ด เลข1ตัวเดียวครับเปิดเอาไว้ที่ 1,000 บาทครับลูกค้าดูหน้าหลวงพ่ออีกรอบ สุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่ง นะเมืองปากน้ำโพนี่คือศิษย์เอกของหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ หลวงพ่อยูรสคารโวครับศิษย์เอกหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะครับ สายนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับเข้มขลังอย่างแน่นอนครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนครับท่านไหนอยากได้ก็เปิดไว้ที่ 1,000 บาทเหลือเหรียญเดียวสุดท้ายครับ สุดท้ายท้ายสุดครับเหรียญเดียวสุดท้ายนะท่านไหนอยากได้ก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อนะเช่าบูชานะครับวัตถุมงคลไว้ที่หน้าจอนะครับท่านไหนอยากได้นะก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ